เอาอีกแล้วสินะ เราอีกแล้วสินะ ไปรักตัวเขาชอบตัวเขาแต่เขามองเป็นแค่ขยะ แล้วมันตลกมา ขอใครสักคนเข้ามา มารักแต่เราชอบแต่เราเรากลับไม่ชอบเขาอ่ะ รับบทเป็นผู้กระทำสลับกับบทโดนทำร้ายแค่ฉันเฝ้ารอแต่คนที่ใช่ไม่เคยตั้งใจให้ใครต้องมาเจ็บช้ำ ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน ฉันชอบใครเขาก็ไม่ชอบฉันพอเขามาชอบเราเราก็ไม่ชอบเขาเหมือนกันความรักมันประหลาดไม่ค่อยมีโอกาสเกิดขึ้นพร้อมกันโอ้ สักที